กล่องขนมเก่าที่ใช้แล้วครับ อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพา เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ทำแผ่นดักหนูเข้าห้องโดยสารนะครับ กั้นหนูนะครับ ไม่ให้หนูเข้าห้องโดยสารนะครับ จะทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปทำกันนะครับ สวัสดีครับช่องพอร์ชซ่าส์วันนี้ผมจะพามาทำแผ่นกั้นหนูนะครับ ไม่ให้เข้าห้องโดยสารนะครับ ดูของนะครับรถที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ใน Mitsubishi Triton นะครับนี่ครับ ดู รูที่หนูจะเข้าได้นะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับรู แล้วก็ด้านขวานะครับ แผ่นเหล็กที่ผมทำไว้นะ ผมจะเปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับ จากเดิมผมใช้ตะแกรงแบบนี้นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ หนูมันสามารถถีบออกได้นะครับ เป็นรูเอาไม่อยู่ จะใช้ แผ่นสังกะสีเหลือใช้นะครับ จากกล่องขนมนะครับ ตอนนี้ก็จะทำแบบนะครับ ร่างแบบ วัดดูมุมนะครับ นี่ครับ ดูรูหนูนะครับ จากที่หนูเข้าผมทำแล้วนะครับ แผ่น หนูยังเข้าห้องโดยสารได้นะครับ วันนี้ก็จะปิดให้หมดเลยครับ ทั้งสองช่องนี้ครับ ไม่ให้หนูเข้านะครับ ทีนี้ เป็นทางเข้ากรองอากาศนะครับกรองแอร์นะครับ ผม กั้นไว้ไม่ให้เข้านะครับ อันนี้ไม่ได้เอาออกนะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิม จะเอาออกก็แผ่นแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนูสามารถมุดได้เหมือนเดิมนะครับ เอาไม่อยู่ ก่อนอื่นเราก็เริ่มทำแบบเลยครับ นี่ครับ เก่าผมก็ปิดอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ เข้าได้นะครับรูเล็กๆที่บอกได้ ไปเริ่มทำแบบกันเลยครับ หลังจากที่เรา วัดแบบนะครับ ได้คร่าวๆนะครับ ก็จะตัดกระดาษไปทาบดูนะครับ ว่า มันจะพอดีไหมจะตัดส่วนไหนออกจะเพิ่มส่วนไหนอีกออกนะครับ นี่ ไปลองกันเลยครับ จะตัดกระดาษก่อนครับ ถ้าเราทำเสร็จนะครับ ลักษณะแผ่นก็ได้อยู่แบบนี้นะครับ ทำให้หนูเข้าในห้องโดยสารไม่ได้นะครับ ก็ค่อยๆแกะแบบไปนะครับ ก็วัดตรงนี้ไป นี่นะครับ แล้วผมก็จะตัดออกอีกนิดนึงนะครับ ครับ ตอนนี้แบบผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนูเข้าไม่ได้แน่นอนครับ ช่องที่เข้านะครับไอ้ขอบที่พับไว้ก็ไว้สำหรับติดกาวสองหน้านะครับ ใช้ นี่ครับประมาณนี้ ด้านหนึ่งก็พับประมาณนี้ครับ ทั้งสองด้านใช้เหมือนกันครับ ได้แบบตัวเดียวก็ใช้งานได้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวไปตัดกล่องเลยครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็ไปตัดกล่องขนมนะครับ ฝากล่องเก่าๆนะครับ ที่ไม่ใช้แล้ว ชิ้นส่วนที่ผมจะใช้ฝานะครับ หาฝาขนมคุกกี้แบบนี้นะครับ มาใช้ เป็นสังกะสีนะครับ หนูน่าจะกัดไม่ได้นะครับ กัดไม่เข้านะครับ ต้องใช้เป็นขอบแบบนี้นะครับ เพื่อไว้จะติดกาว 3M ประมาณนี้นะครับ ขอบที่ผมทำพับไว้แบบนี้ นะครับ เราจะได้ใช้กาว 3M นะครับ แปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดไว้ กับตัวรถ นะครับ เราก็จะวาดแบบแล้วก็ตัดตามรูปนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบไปทำเองนะครับ ใน Mitsubishi Triton นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะทักไปขอในเพจผมได้นะครับ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดมานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตัดนะครับ ก็กรรไกรหรือกรรไกรสำหรับตัดแผ่นสังกะสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถป้องกันรถคุณได้นะครับ ไม่ให้หนูเข้านะครับ ถ้าหนูเข้าแล้วจะเรื่องใหญ่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราวาดแบบนะครับ ตามตัวเลขนี้นะครับ แบบที่เราวาดมา บนฝากล่องเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ตัดให้ตามแบบที่เรา วาดมานะครับ ใครอยากเอาไปทำก็ตามนี้เลยครับ แบบนะครับ ที่ใช้ปิด ช่องไม่ให้หนูเข้าห้องโดยสารนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ ตั้งแต่ปี 15 ขึ้นไปนะครับ ถึงปีปัจจุบันนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ครับ ใครว่างก็หากล่องขนมคุกกี้เก่าๆเหมือนผมนะครับ มาตัดแล้วก็ติดได้เลยนะครับ ประหยัดตังค์นะครับ ของเก่าที่มีอยู่ในบ้านให้เกิดประโยชน์นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ตัดเลยครับ ถ่ายให้เห็นนะ เสร็จแล้วแผ่นหนึ่งนะเดี๋ยวเขามาแต่งขอบอีกรอบนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ตัดแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พ่นสีเก็บเล็กน้อยนะครับ กันสนิมนะครับประมาณนี้นะครับ ใช้สีแดงนะครับ หนูจะได้กลัว ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมมีสีที่ ติดอยู่บ้านก็มีสีแดงสีเดียวนะครับเดี๋ยวใช้สีแดงพ่นครับประมาณนี้ ต่อขั้นตอนต่อไปก็ใช้ กาว 3M นะครับติดตรงนี้ นี่ครับติดตรงร่องนี้ ไปดูผลงานกันเลยครับตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมติดตั้งแล้วนะครับพ่นสีแดงเก็บนิดหน่อยนะครับ เราก็ใช้กาว 3M ปิดบริเวณนี้นะครับเราก็จะได้ไปแปะตรงมุมนั้น ดูกันเลยครับ ลอกกาว 3M ออกนะครับ ก็ วางไปเลยนะครับตรงตำแหน่ง นี้ ประมาณนี้ครับวางไป แค่นี้อยู่แล้วครับหนูไม่เข้าครับไม่มีทางเข้านะครับ ดูร่องครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดทั้งสองฝั่งเลยครับเดี๋ยวมาดูมุม ดูร่องนะครับ หลังจากที่เราติดแผ่นไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีช่องให้หนูเข้าข้างในนะครับ แผ่นที่เรา เขียนแบบไว้ แผ่นที่เราร่างแบบไว้ก็ลงได้พอดีนะครับ นี่ครับกล่องขนม เรา กดไล่นะครับ นี่ครับ แน่นนะครับไม่หลุดเพราะว่าเวลาเราประกอบนะครับไอ้พลาสติกตรงที่ปิดตรงนี้ก็จะทับตัวนี้ลงอีกทีนะครับแน่น ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับ นี่แผ่นหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงขอบ ฝากล่องนะครับ เอาไว้ติดกาว 3M ครับก็ประกอบเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กดให้กาว 3M นะติดกับตัวถังรถนะครับ แค่นี้แน่นนะครับ ปิดรูมิชิดนะครับไม่ให้หนูเข้านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ สักระยะหนึ่ง ว่าแผ่นสังกะสีกล่องขนมนะครับ สนิมจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ จะใช้แผ่นอะคริลิกนะครับ ใส่หมดติดแทนนะครับ ประมาณนี้ครับ ดูมุมด้านนู้นนะครับ ไม่มีช่องหนูเข้า ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ปิดรูมิดชิด คุณดูเห็นว่า ปกติมันจะมีรูตรงนี้นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเรานะครับ ถ้าท่านไหนอยากทำตามนะครับ ทักรายละเอียดมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากที่เราปิดพลาสติกครอบนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ขอบฝานะครับ มันจะมีพลาสติกกดอีกรอบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากาว 3M จะหลุดนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ เห็นไหมแน่นครับ หรือจะไม่ใส่กาว 3M ก็ยังได้เลยครับ เพราะแผ่นนี้ มันก็จะปิดให้เรานะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมร่างแบบไปแล้วนะครับ ก็จะปิด มุมนี้ฮะไม่ให้หนูกัดเข้านะครับ เพราะว่า ครั้งก่อนของผมนะครับ มันกัดเข้านะครับ ช่องนี้ ที่ผมเลย จากเดิมที่ผมใส่เป็นตะแกรงนะครับ เลยเปลี่ยนเป็นแผ่นทึบ เพราะว่าหนูกัดเข้าด้านข้างได้นะครับ นี่ครับ กดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำเองนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ดู ทั้งสองด้านนะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราประกอบพลาสติกลงล็อกนะครับ เวลากรอบก็ระวังระวังนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับ